บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ขอแนะนำอีกส่วนเสริมหนึ่งที่อยู่ใน Add-on Store ของ NVDA นะครับ ชื่อว่า VoiceToggle อืมเป็นส่วนเสริมที่น่าสนใจมากเลย ส่วนเสริมหนึ่งที่สำหรับคนที่อยากที่จะสลับเสียงที่ใช้งานแบบกำหนดล่วงหน้าไว้เอง เป็นแบบกดทีปุ๊บก็ไปเสียงถัดไป อย่างเช่นตอนนี้ผมลองติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้ไว้แล้วนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ ผู้พิการทางสายตาเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจออย่าง NVDA บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ผมสาธิตด้วยการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ ร่วมกับ NVDA สองพันยี่สิบห้าจุด เอ็กซ์ แล้วก็เสียงสังเคราะห์ภาษาไทยอย่าง พี พี เอ ตาทิพย์และก็ตัวอื่นๆด้วยนะครับ เริ่มต้นกันดีกว่านะครับ ผมติดตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวใครที่อยากรู้วิธีการติดตั้งช่วงท้ายนะครับ วิธีการใช้งานเขาบอกว่าให้ใช้ NVDA NVDA <laughs> key คุณจะใช้ insert หรือ cap lock ก็ได้นะครับ ผมกด insert ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม alternate ค้างไว้ แล้วกดตัว V ครับ NVDA key บวก alt บวก V ครับผมอ่า insert ค้างไว้ alternate ค้างไว้ กดตัว V Victor อ้าวตอนนี้ตอนเดี๋ยวนะ ครับ
D P Recycle
<laughs> เอากดไมค์กดไมค์กดไมค์หน้าแตกเลย
American English.
อ่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเสียงถัดไป ผมเลือกเป็นเสียงของ Eloquent American English ไว้นะครับผมอ่ากดอีกทีนึงก็จะเป็นเสียงต่อไป
Samantha, English, United States.
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเราใช้ Nuance Vocalizer เนี่ย ถ้าผม
Thai.
สระอาสอเสือ
อ่าก็จะใช้ได้ตามปกติอย่างเงี้ยครับผม
English.
แล้วถ้าผมอ่าผมกำหนดไว้ล่วงหน้าทั้งหมด สาม เสียงนี้นะครับผมอ่าเราเราก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะสลับกลับไปที่เสียงเดิมของผมอ่า insert หรือ cap lock นะครับ ผมใช้ insert alternate แล้วก็ตัว V Victor
P P A R P
อ่าก็จะกลับมาใช้งานเนี่ยครับ
Search Windows Search D
อ่านะ ครับเป็นตาทิพย์ปกติเลยก็ง่ายขึ้นหรือไม่ลองไปพิจารณาดู หลายคนก็บอกว่า เอ๊ผมใช้ NVDA key บวก Control S อ่าเลือก Synthesizer
Select Synthesizer Dialog Synthesizer
อ่านะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้น
E P S
เลื่อนลง
Microsoft Speech App Multi Lang
เลื่อนลง เนี่ยครับ
นว Vocalizer X
ได้ตามใจชอบ อยากต้องการตัวไหนก็ Enter
Desktop list.
เนี่ยอยากจะเปลี่ยนไป
Select synthesize.
อ่า insert Control S cap lock Control S แล้วก็เลื่อนขึ้น
Multi-lab Micros I B M T E speaking.
อ่า e-speak
Desktop list. Recital fifty-nine.
อย่างเงี้ย อยากเปลี่ยนตัวไหนก็ทำแบบนี้
Select synthesizer I B M T Microsoft Speech A P I version nine.
อ่า
Desktop List Re
ทำแบบนี้ได้ตามปกตินะครับ ก็คือใช้แบบปกติ แต่ถ้าใครสนใจส่วนเสริมตัวนี้มันก็กำหนดไว้ล่วงหน้าก่อนเลย ว่าเราจะสลับระหว่างเสียงที่ หนึ่ง กับเสียงถัดไปทำอย่างไรนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าผมกด insert alternate V
American English.
อ่า insert alternate V
Samantha, English, United.
insert alternate V
P P A R P
V Victor นะครับ ก็จะสลับกัน สาม เสียงนี้ ซึ่งผมกำหนดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่ามี สาม อันนะครับผมอ่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลบทิ้งก่อนนะครับผมอ่ะไปลบ <laughs> อาจจะไปพาไปถอนการติดตั้งแบบรวดเร็วเนาะ N V D A key บวก N เปิด N V D A เมนู
N V D A menu
แล้วกดตัวลูกศรลงมา
Prefer to sub menu P
ที่ Tool Sub Menu แล้วก็ลูกศรขวาหรือ Enter เข้าไป
V L
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงหา
Speed Braille Viewer Add-on Store
ลูกศรลงจนเจอ Add-on Store นะครับ บางคนกด Insert N หรือ Cap Lock N เปิด N V D A เมนูแล้วกดตัว T แล้วกดตัว A เข้าไปเลยก็ได้ ไม่ว่ากันแต่ละคนมีหนทางไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใครเจอ
Braille Add-on Store
Add-on Store แล้ว Enter เข้าไปได้เลยนะครับ
Add-on Store in
อ่ะแล้วก็กดตัว V Victor จนเจอ
Voice Toggle Semicolon State
Voice Toggle นะครับ อย่างของผมตอนนี้ผมจะถอนออก ถ้าใครใช้แล้วไม่ชอบก็มาทำตามขั้นตอนนี้ถอนออกได้ครับ กด Enter ปุ๊บเพื่อเปิด
Context menu
Context Menu หรือ Space Bar ก็ได้เปิด Context Menu ขึ้นมา อยู่ที่ Voice Toggle นะครับ แล้ว Enter หรือ Space Bar แล้วเลื่อนลูกศรลงหาคำว่า
Remove R
Remove เนี่ย
Disable D Remove R
Remove R หรือลบถอนการติดตั้ง Enter ปุ๊บ
Remove Add-on dialog. Are you sure you wish to remove the voice toggle?
คุณแน่ใจไหม ถ้าแน่ใจลูกศรซ้ายมา
Yes button Alt plus Y.
หรือลูกศรขวาก็ได้จนเจอ yes ใช่นะครับ Enter ได้เลย
Add-on sub
และแท็บไปที่ปุ่ม close
Describe action Open install close button
แล้ว Space Bar นะครับ
Restart N V D A dialog change Yes button
เขาเขาจะบอกว่าให้เรา restart N V D A อยู่ที่ปุ่ม yes อยู่แล้ว Enter หรือ Space Bar เลยครับ Enter ตึ้งเขาก็จะปิด N V D A แล้วเปิดใหม่ด้วยการถอนการติด ตั้งส่วนเสริมตัวที่เราไม่ต้องการแล้ว
P P A
ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าผมแนะนำอ่ะตอนนี้ผมลองกด insert alternate V หรือ cap lock alternate V ปุ๊บ จะไม่มีผลใดๆเลยนะครับ เพราะว่าคำสั่งนี้จะไม่ได้มีแล้ว เพราะว่าส่วนเสริม voice toggle ถูกลบแล้วถูกถอนออกไปจาก N V D A แล้ว ถ้าใครรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะมีประโยชน์มาติดตั้งกันครับ เริ่มต้นนะครับ เปิด N V D A เมนูครับ โดยการกด insert N หรือ cap lock N กันครับ
N V D A menu
เมื่อเปิด N V D A เมนูขึ้นมาแล้วนะครับ เลื่อนลูกศรลงไป
Preference sub menu P
ลงไปครับ
Tools sub menu P
เจอ Tool แล้ว Enter ก็ได้ ลูกศรขวาก็ได้ครับ Enter ครับ
V L
อ่า แล้วคราวนี้กดลูกศรลงมา
Speech Viewer
จนเจอ Add-on Store
Braille Viewer B Add-on Store
เนี่ยครับ ลูกศรลงจนเจอ Add-on Store แล้ว Enter เข้าไปครับ
Add-on Store Install Add-on วงเล็บเปิด วงเล็บปิด Dialog A I Chatbot Install
อ่า เมื่อเข้ามาใน Add-on Store แล้วนะครับ ก็กด Control Tab ไป
Tab Control Up Down Tab Add-on Tab
อ่าแท็บที่ สอง เป็น Updateable Add-on นะครับผม อ่า เราก็ Control Tab ต่อ
Available Add-on Tab Selected
Available Add-on Tab นะครับ พอเราอยู่ที่แท็บนี้แล้ว ให้กดแท็บอย่างเดียวนะครับ กดแท็บอย่างเดียว มาแท็บ
Sort by column colon channel colon combo box include incompatible search colon edit all
มา แท็บมา แท็บ มา พอเจอ Search แล้วแท็บอีกทีเดียวครับ แท็บอีกทีนึง
Available add-on colon default A I chatbot
อ่า Available Add-on ตรงนี้แหละครับ list ให้กดตัว V Victor
V V L C Media Player Semi
อ่าพอเจอตัวอะไรก็ตามเนี่ย ให้เราเลื่อนลูกศรลงไป หรือกดตัว V ไปเรื่อยๆ หา Voice Toggle
Voice Ring Selector Set Voice Toggle Semicolon Status Code
เจอแล้วครับตัวนี้แหละครับ
Voice Voice Toggle Semicolon Status Colon Available Se
อ่า available นะครับ Voice Toggle เราก็กด Enter หรือ Space Bar
Context menu
หรือคุณจะกด Shift เอฟ สิบ หรือคุณจะกด Application ก็ได้ไม่ว่ากันเหมือนกันนะครับ Enter หรือ Space Bar ง่าย เมื่อเปิด Context Menu ขึ้นมาแล้วให้กดลูกศรลงไปที่
Install I
Install นะครับ เขาจะบอก Install I หรือติดตั้งนะครับ Enter ได้เลย
Add on Store
หลังจากนั้น แท็บไปที่ปุ่ม
Voice Toggle
Close
Description Action Button Open Details Code Install from Close Button
แท็บไป เรื่อยๆแท็บไปเรื่อยๆแท็บจนเจอปุ่ม Close แล้ว Enter ได้เลยนะครับ
Add on Restart N V D A Dialog Check
เขาจะบอกให้มีการ Restart N V D A เพื่อติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้
Yes button
จะอยู่ที่ปุ่ม Yes หรือใช่อยู่แล้ว Enter ต่อได้เลยครับ เมื่อ N V D A ก็จะปิดแล้วก็เปิดใหม่ขึ้นมา พร้อม กับการ
Loading N V D Desktop List Reset
ติดตั้งส่วนเสริม Voice Toggle แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ เราอยู่ที่เสียงไหน การกด N V D A key ก็คือ Insert หรือ Cap Lock ผมกด Insert ค้างไว้ แล้วกด Alternate ค้างไว้ แล้วกดตัว V Insert Alternate แล้วกดตัว V ครับ
V
เนี่ยครับอ่ะทำไมยังไม่เป็นผลล่ะครับ
V
American English.
Samantha, English.
อ๋อ ขอ
P P A R P
ขออภัยครับ ค่าเดิมเขายังอยู่อ่าเดี๋ยวผมไปลบค่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปอ่าลบลบค่าต่างๆออก ก่อน
N V D A Prefer Settings S
เพื่อนๆครับ ขออภัย ขออภัย
N V D A V V Voice Toggle สี่แปด
อันนี้อันนี้ อันนี้ของจริงไปเลยที่ ผม
Voice Toggle Property American English วงเล็บเปิด Add Voice Remove Voice
อ่า ผม remove อ่า เดี๋ยวนะ ครับ
Update Voice Remove Voice Add Voice Button Voice List Samantha English วง
อ่า
Add Voice Remove Voice
อ่า remove อีก
Update Voice OK Button
อ่าโอเคไป ก่อน
Desktop List Re
อันนี้คือมันเพิ่มได้และลบเสียงที่เรากำหนดให้สลับเสียงได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมถ้าคุณติดตั้งใหม่ๆเลยจะเป็นแบบนี้อ่า insert alternate V หรือ cap lock alternate V
P P A R P
เนี่ยครับ
P P A R P P P A R P
จะเป็นเสียงที่คุณใช้อยู่ คุณใช้ Samantha อยู่ คุณใช้ Eloquent อยู่ เขาก็จะพูดแบบนั้นตลอดเนี่ย
P P A R P P P A R P
เพราะว่าคุณยังไม่ได้กำหนดเสียงใดๆ เขาจะเป็นตัวเลือกแรกเท่านั้นไว้เลยนะครับผม เสียงที่คุณใช้เป็นเสียงหลักของ Synthesizer ตัวนั้น Synthesizer นะครับอ่ะวิธีการตั้งค่านะครับ กด insert N หรือ cap lock N เปิด N V D A เมนูครับ N V D A key บวก N
N V D A menu
แล้วก็กดลูกศรลงมา
Preference Sub menu P
อ่า preference นะครับ หรือการตั้งค่ากำหนดค่า ลูกศรขวาหรือ enter เข้าไป
Settings S
เจอ setting การตั้งค่าครับ enter ครับ
N V D A Settings
แล้วคราวนี้เราจะอยู่ที่ category
General Item Focus Selected Invisible Off
อ่า เป็น category นะครับ จะอยู่ที่ general ให้กดลูกศรลงมาเรื่อยๆ หรือกดตัว V Victor หาการตั้งค่า voice toggle กันครับ กดตัว V Victor
V Vision ห้า off ยี่สิบห้า
อ่า จะเจอ vision ก่อนนะครับ หรืออ่าเกี่ยวกับการมองเห็นนะเนาะกดตัว V Victor
V Voice Toggle สี่แปด off ยี่สิบห้า
ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันของผมเนี่ยกดจนเจอกดกดตัว V สองครั้ง แต่เพื่อนๆอาจจะกด สอง ครั้งหรือ สาม ครั้ง ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่สิ่งที่เราจะกดมาให้เจอคือ voice toggle ครับตัวนี้
Voice Toggle
เมื่อ กดตัว V จนเจอ Voice Toggle หรือเลื่อนลูกศรลงเจอ Voice Toggle แล้วให้กดแท็บครับ เราจะไปตั้งค่า Voice Toggle กันครับ แท็บมา
Voice Toggle Property Page Voice List P P A R P
Voice List เนี่ยครับผมหรืออารายการของเสียงโอ้สิบโมงแล้วขอ ขออภัยเพื่อนๆนิดนึงนะครับ
If C O
เดี๋ยวทำสื่อตรงนี้เสร็จจะรีบไปเปิดบริการหมอคอม สิบโมงเช้าถึงเที่ยงเนาะ บริการหมอคอมจะมีการหยุดตามวันนักขัตฤกษ์นะครับ ตั้งแต่ สิบ สิบเอ็ดอ่าจะเป็นอาสาฬหบูชาเข้าพรรษา ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยจะเปิดบริการอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบสี่อ่าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็มารับบริการกันใหม่ได้ แต่พรุ่งนี้ <laughs> สื่อนี้ขึ้นวันนี้เนาะวันนี้วันที
If อังคารศูนย์แปดกรกฎาคม
่ วันอังคารที่ แปด กรกฎาคม พรุ่งนี้วันพุธที่ เก้า ก็ยังเปิดบริการตามปกตินะครับ โอ้ ไปดีกว่า ต่อต่อต่อ list ของ voice list เนี่ยจะมีเสียงเดียวคือเสียงหลักเสียงเดียวอยู่นะครับ คือเสียงที่คุณโฟกัสอยู่ตอนนี้ เราสามารถเพิ่มเพื่อเราสลับเสียงถัดไปได้โดยการกดแท็บมาครับ
Add voice button
add voice หรือเพิ่มเสียงครับผม space bar ไปครับ
Space Add voice dialog Synthesizer
space bar หรือ enter ก็ได้เมื่อกี้นะครับที่ add voice นะครับ เราจะอยู่ที่หัวข้อ
Synthesizer combo box E speak N G
อ่า synthesizer นะครับผมก็คือเลือก synthesizer คุณมี e-speak คุณจะมี Windows One Call Voice คุณจะมี Nuance คุณจะมี Multilang คุณจะมีตัวไหนก็ตาม อย่างเช่น ถ้าผมเลือกเป็นตัวที่ สอง เป็น
E P Micro Multilang Nuance Vocalizer Expressive
ลูกศรลงมาเรื่อยๆนะครับ
Nuance Vocalizer Expressive สอง
อย่างเช่นคุณมี Nuance Vocalizer คุณก็เลื่อนลงมา จนเจอตัว synthesizer ตัวที่เราต้องการที่ใช้สลับนะครับ หลังจากเลือก synthesizer ได้แล้ว ใน synthesizer ตัวนั้นคุณมีเสียงหลายเสียงคุณแท็บมาต่อครับ
Voice Combo Box Samantha English วงเล็บเปิด
เนี่ยครับ voice เสียงย่อยของ synthesizer ตัวนั้นคุณสามารถเลือกเปลี่ยนได้ครับ ลูกศรลง
แคนยาไทยวงเล็บเปิด
เนี่ยครับ ลูกศรขึ้น
Samantha English
อ่าของผมเนี่ยขอตั้งเป็น Samantha ไว้ละกันครับ ก็เลือกเอาได้ว่าพอสลับมาอยากให้เป็นเสียงไหน แต่ถ้าเราใช้แบบ Automatic Language เนี่ยก็เลือกเป็นเสียงภาษาอังกฤษไว้ดีที่สุดนะ หลังจากนั้นแท็บมาครับ
Add button
add button หรือเพิ่มครับ กดได้เลยครับ enter
N V D A set
เท่ากับตอนนี้เราจะมี voice list อยู่ สอง เสียงที่เราสามารถกดสลับไปมาได้ คือตาทิพย์กับ Vocalizer นะครับ คือเสียง Samantha หลังจากนั้นครับ ถ้าเราเพิ่มแค่นี้เราแท็บมาที่ปุ่ม
Remove voice button
อ่า ตรงเนี้ยถ้าคุณเข้ามาใน voice list แล้วคุณเลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ คุณสามารถแท็บมาที่ remove voice ตัวนี้แล้ว space bar ไปเหมือนที่ผมทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อว่า remove ยังไงแท็บมาครับ
Update voice when OK button
อ่าแท็บมาที่ปุ่มโอเคเลยครับ แล้ว enter
Desktop
แล้วคราวนี้ครับ ลองกด N V D A key insert alternate V อ้าวเดี๋ยวไม่ยอมทำงานครับ
Deep Recycle
อ่าเอาใหม่ครับ
Samantha, English.
อ่าเนี่ยครับ สลับแล้วมาเป็น Samantha แล้วเนี่
This piece reset one new folder.
ย insert alternate V
P P A R P
เป็นตาทิพย์แล้ว
Test
นี่
New folder Test
ถ้าเราอยากจะเพิ่มในส่วนของ voice list เพราะว่าตอนนี้สลับกันระหว่าง ตาทิพย์กับ Vocalizer เท่านั้น อยากจะเพิ่มนะครับเป็น eSpeak อ่าคราวนี้ก็เหมือนเดิมครับไปเร็วนะครับ insert N
N V D A menu
เลื่อนศรลง
Preference Sub menu P Settings
เลื่อนศรขวา เจอ setting แล้ว enter เข้าไป
N V D A Set
แล้วก็กดตัว V Victor มาหา
V Vision ห้า of ยี่สิบ ห้า V Voice Toggle สิบแปด
V Victor Voice Toggle นะครับ หลังจากนั้นแท็บมา
Voice Toggle Property Page Voice List P P A ตาทิ
Voice List เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าตัวต้นคืออะไร แต่เรายังไม่เปลี่ยนนะครับ แท็บมาต่อครับ
Add Voice Button
Add Voice นะครับ เราสามารถ Space Bar เพิ่มได้
Sub Add Voice Dialog Synthesizer Combo Box E Speak
Space Bar ปุ๊บเขาจะอยู่ที่ Synthesizer ให้เราเลือกที่เราจะเพิ่มอะไรเนี่ย เราก็ลูกศรลง
E P S
ลูกศรขึ้น
E Speak N G
อย่างเช่นถ้าเราจะเป็นเอา eSpeak อย่างเงี้ย เราก็แท็บมา
Voice Combo Box Africa and Co
เนี่ยครับ เลือก eSpeak Voice ว่าอยากจะเป็นสำเนียงไหนได้ เราก็เลื่อนลง
Amharic Aragonese Arabic Assamese Azerbaijan Basque Belarusian
เนี่ย ผมขอกดตัว E ดีกว่า นะ
E English วงเล็บเปิดคาริบีวงเล็บ English วงเล็บเปิด Great Ball English วงเล็บเปิดสโคแพนวง English วงเล็บเปิด Lancaster English วงเล็บเปิด West Midlands English วงเล็บเปิด
จะเจอไหมเนี่ย
Receive English วงเล็บเปิดชาเอียนอ English วงเล็บเปิดอเมริกาวงเล็บปิด
อ่า English อเมริกาแบบนี้เป็นต้นนะครับ หลังจากนั้นก็แท็บมาที่ผมผมกว่าจะเจอนะ ก็เลื่อนลูกศรลงมาที่ English อเมริกาแล้วแท็บมาที่
Add button
Add นะครับ Enter ไป
N V D A
แล้วก็แท็บไปที่
Remove Voice Update Voice OK button
โอเค Enter ครับ อ่าคราวนี้ครับเราลองใหม่
Desktop list
ครับ
D P C
Insert Alt Insert Alternate V
English America.
นี่ครับ เป็น eSpeak มาอ่า English <laughs> Insert Alternate V
Samantha, English.
นี่ครับ เนี่ย
P P A ตาทิ
เนี่ย
English America.
Samantha.
P P A
English America.
เร็วดีนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ย เราใช้แค่ตาทิพย์กับในส่วนของอตัว Vocalizer ก็ไปลบออกสิครับ ก็วิธีการไปลบครับ insert n หรือ cap lock n
N V D A menu.
ลูกศรลงมา
Preferences sub menu. Desktop.
เดี๋ยวนะเปลี่ยนเปลี่ยนก่อน
Samantha, English.
<laughs> เนี่ยเป็น Samantha insert n
N V D A menu.
ลูกศรลงมา
Preferences submenu, P.
preference ลูกศรซ้ายไอ้ลูกศรขวาขวาขวา
Settings, S.
setting enter
N V D A settings, General.
แล้วก็เมื่อเข้ามาที่ setting แล้วกดตัว V หา
V. Vision five of twenty-five.
V Victor หา
V. Voice toggle eighteen.
Voice Toggle หลังจากนั้นครับ แท็บมา
Voice toggle property page, voices list, P P A.
ตาทิพย์
เนี่ยครับ voice list ตัวนี้แหละครับ รายการของเสียงตรงนี้ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาเสียงที่เราไม่ต้องการ
English, America, E-speaking.
เลื่อนลูกศรลงเลื่อนลูกศรขึ้น
Samantha, English, Unite.
ลูกศรขึ้น
English, America, P P A, English, America, E-speaking.
นี่ นี่นี่นี่ตัวนี้เราต้องลูกศรลงลูกศรขึ้นหาเสียงที่เราไม่ต้องการ เสร็จแล้วแท็บไปที่ปุ่ม
Add voice button.
แท็บไปที่ปุ่ม
Remove voice button.
remove voice space bar remove เลย
Space, pressed.
แล้วก็แท็บไปที่ปุ่ม
Update OK button.
โอเคนะครับ
Desktop list, this P C one of fifty.
อ่า แล้ว คราวนี้ คราวนี้ลองดูครับ
Recycle.
อ่า Windows M มาที่ Desktop แล้วก็กด N V D A Key Insert หรือ Cap Lock นะครับ Insert ค้างไว้ Alternate ค้างไว้ แล้วกดตัว V Victor
P P A ตาทิ
Insert Alternate V
Samantha, English.
Insert Alternate V
P P A ตาทิ
Insert Alternate V
Samantha, English.
Insert Alternate V
P P A ตาทิ
สลับได้ง่ายเลย คือกดปุ๊บ อยากใช้เสียงไหนต่อก็ใช้ต่อเลยนะครับผม อ่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ลองนำไปใช้ประโยชน์กันนะครับ ช่วงหลังอาจจะเร็วหน่อย เพราะต้องรีบไปเปิดบริการหมอคอมที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับ ก็ก็โทรติดแล้วกด เก้า และกด หนึ่ง ได้ ได้เลยนะครับ Voice Toggle อีกส่วนเสริมหนึ่งที่ มีไว้ก็ได้ ไม่มีก็ได้อยู่ที่คุณจะเลือกใช้งานกันครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มาชี้เป้าให้กับคุณ ผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที